ยบยบ อุ้ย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 จุหลายตัวอุ้ยหลายตัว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  สี่ตัว อืมอืม อืมมาอีกแล้ว สองสอง สอง รอดเบิดอุ้ยดินก็มีดินก็มี ดินก็มีดินสองดินสาม ดินสามดินสามออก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  จะได้ปลาขาวแต่ฝูงนึงเลยคุณ หลุดออกเป็นเรือสามตัว จะได้หรือไม่ได้ครับ ปลาสร้อยครับผม ตัวงามเลยไหม สามเซนพอดีใส่มองทำเนี่ย นั่งย่างดีอะ อ๋ออ๋ออ๋อ ได้ครบสามตัวป่ะ น่าไปพอซ้ำ สองตัวคือเขาจับเราก็จับไปอยู่เนาะ กดจับปลากันได้ จับจับวางๆเว้ย ฮะ ยังยบยบ อุ้ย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 จุหลายตัวอุ้ยหลายตัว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  สี่ตัวสี่ตัวสี่ตัว สี่ตัวเก็บไปยุ่มเนาะ สี่ตัวทัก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  ทักตัวก่อน ให้มันเบาๆ ตัวเก็บไปยุ่มเนาะ สี่ตัวใหญ่ๆครับ สี่ตัวโล สองโล เกือบสองโลป่ะเนี่ยสี่ตัว ใส่สวยๆ อืมอืม อืมมาอีกแล้ว สองสอง สอง สอง สองครับสอง ตรงนี้ที่เป็นคูเนี่ยตรงผู้ยืนอยู่นี่ เป็นคูไปเนี่ยเพิ่งขาย้อมเทินเทินคู ลมแห้งครับ วัดดวงไปเรื่อยๆซ้ำนี้ละ สู่ลมสู่คลื่น อะไร อะไรโอ้ปลาขาวหัวแข็ง รอดเบิดอุ้ยดินก็มีดินก็มี ดินก็มีดินสองดินสาม ดินสามดินสามออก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  สาม
โอ้ตักมาบ่ได้
ยกไม่ไหว
งั้นตักแล้วก็ทำไป
สามตัว สามนินครับ โลหนึ่ง โลหน่อยหน่อย มาครับหนึ่งตัวครับ ตัวหนึ่งตัว ฮะ อะไร เพียนตะเพียนโอ้บริพ่อตะเพียนโดนละ
อยากจะคิดว่าแต่เราที่เข้ามาตั้งนานละค่ะ
ฮะ อะไร ยุบยุบ โอ้ขาหมดแข็ง รอดตัวนี้แหละ
ว่าที่เข้ามารับตั้งนานตั้งแต่ที่มาไปเรื่อย แม่นบ่ว่าปาก
ได้จับแล้วครับขาหัวแข็ง เอ้า เย็นเย็น
โอ้
โดเต
โอ้ จะเบิ่งโครงขาดไหมเนี่ย
โดแต่ว่า
อยู่แม่นเด้อ
โอ้ได้หนึ่งตัว ยอหมุดโอ้โป่งงี้เถอะจู <laughs> ยอขาดโป่งเบิ่มเลยครับโดมุด
ลาถึงละทำ
โอ้
อ้าวเนาะเนาะ
โอ้ขาดออกเบิด ปากกา อ่าเขย่าย่อ อืมแตกจากๆเลย เออออกเบิด <laughs> เหลือจะโตเหลือสองโตครับ ปลาฝูงหนึ่ง นี่ครับปลากระบอก ปลาสร้อยปลาหูแข็ง
ต้อง
ออกเบิด ยังหลายเลยครับปลาเนี่ยมาเป็นฝูงครับ โบยูยอยอสี่เซนหลอดเบิดสามเซนพอดี อะไรปลาอะไร ปลาอะไรครับปลานิล นินปลานิล ไซส์ ห้าตัวโล นั่น ปล่อยไปซ้ำ อืม นี่ก็เงียบเลยละอะอะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวออกอ่ะ
การที่แจ้งเยอะจ้ะ
ตัวออกอ่ะ นิ้นเหรอช่วงยูอาร์เนี่ยมีแต่ปลานิ้นแล้วเนี่ย
มาไหนคือ
ตัวออกมาแล้วเนี่ย <laughs>
อืม
ตัวเท่ากันเลย
ไว้คือมาแล้วเนาะ ปากเลยคือแล้วเนาะ
มากันยังยี่ทั่ว มันกว้างเนาะเดินมันกว้างเนาะ ปลาล้อเจ้าคือประมาทางนี้วะ มาอีกแล้วหนึ่งตัวครับ เกือบปอกได้ สู่ลม อ๋อไม่ได้ สู่ลมสู่ลม โอ้ย เงยกว่านี้ ที่ได้ <laughs> เงยกว่านี้ มาแล้วมีเบียบใหญ่ออก <laughs> มาแล้ว มาแล้วด้านนะ
รู้แล้วเนาะ
สองตัวแล้วมันบ่ เออนั่นว่าโลนึงก็พอแล้วโลกว่าแล้วนั่น
อันนี้แต่เนี่ย
แล้วครับไปแล้ว ไปแล้ว
ยังก็ยังเนาะ
ว่าแต่บ่ถึกป่าเว้ย สิละเขาเอากันนะ <laughs> เขาบ่ไปติดต่องึกงักงึกงักอยู่เนาะ
ตัวกระค้าต้องไปหาตัวเอง
สี่ห้าเที่ยสิบเที่ยก็ตามมาถ้ามันมาปานินแบบเนี้ย มันก็ตัวละครึ่งโลเนาะ หกขีดเจ็ดขีด
ยังที่ละสาวนี่นะ
ไปแล้ว ไปแล้ว ปลานิลปลานิลใส่สวยๆ เดี๋ยวค่อยตำลงเรื่อยๆแล้ว แล้ว มาแล้วส่งท้ายส่งท้าย ได้เวลาแล้วครับมื้อนี้มื้อนี้กลับค่ำห้าโมงยังบ่ทันได้ขึ้นน้ำเลย ถือปลา นิล จับเรื่อยๆห่างๆแต่ก็ตัวใหญ่ดีเพิ่น ปลามาสรุปเบิ่งรอบแลงไปได้หลายส่ำใด เสียเบียบเสียนจูผู้ใดที่ชนะมื้อนะ ช่วงแลงก็ได้เพิ่มหลายอยู่ครับเซียนจู เซียนเบียบก็ได้ หลายอยู่แต่ว่าแพ้เซียนจูอยู่ เดี๋ยวไปสรุปเบิ่งได้จักโล ช่วงแลงปลานิลหลายครับ ของ เซียนจูได้เพิ่มอีก สิบโลครึ่งครับตอนเที่ยงได้สิบห้าโล มื้อนี้เซียนจูหมานครับยี่สิบห้าโล ยี่สิบห้าโลนี่ช่วงช่วงบ่ายมาหาเย็นมีแต่ปลานิลตัวงามๆครับนี่
เงินหน้าปัน
โอ้ ยี่สิบห้าโลครับวันนี้เซียนจู
มีตัวใส่เอาไปแล้ว
เป็นแชมป์ฮะ ของเซียนเบียบ ตอนกลางวันได้เก้าโล อันนี้ได้อีกสี่โล
สองโล
เออสิบสองโลบ่เพราะถุงน้อยอีกเนาะ
เออถึงหน่อย
เออสิบสองโล ตอนเช้าได้สิบสองโลตอนเย็นได้อีกสี่โลบ่แม่นหน่อยเด้อ สิบหกโลเด้อบอกให้ได้หลายอยู่ หากว่าย่างหนีป่าเองเส้นเบียบเขาปลานินตามตามกับบ่หมาน้ำเขาจะได้ปลาตะเพียนเพิ่นว่า <laughs> ไปนาเลย เส้นเบียบก็ได้หลายครับมื้อนี้เส้นจูก็ได้หลายหมานครับมื้อนี้สองคนนะ เส้นจูเป็นแชมป์ยี่สิบห้ากิโล ได้หลายกูมู <laughs> เบียบเส้นเบียบได้สิบหกกิโล หมานครับมื้อนี้หมาน หมานครับ มากับมาสวยแล้วล่ะเบิ้งของเซียนจูปลาตัวละโลก็มีครับ ที่จะประมาณตัวนี้โลนึงจุ โลพุ่นละ ตัวใหญ่ๆเลยครับปลานิล โอ้ช่วงช่วงบ่ายมาหา แรงยกยอตั้งแต่สามโมงครับตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งละ เพิ่นปลานิลก็โดนๆถือแต่ว่าตัวใหญ่ปลานิล ก็เลยเพลิน ขึ้นคำหน่อยนึงมาหอดแล้วสวยแล้วครับออกมาเจ็ดโมงครึ่งครับออกมาจากบ้าน คนที่ถึงนี้ก็สวยละก็ได้ปลาหมานสมอยู่ครับมื้อนี้ มาสองเซียนก็ได้ มื้อนี้เซียนยอกับหมานครับมาสองคนนะครับ เซียนจู่ได้ยี่สิบห้าโลเซียนเบียบได้สิบหกโลครับ มาสวยๆ คลิปหน้าไปยกไหนเดี๋ยวไปตามรุ่นกันไหมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเข้ามาครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับจะไปตามรุ่นกันไหมคลิปหน้าครับ